ให้เสียงภาษาไทยโดย BGK Casting
There's a monster in there.
หนังเรื่องนี้มันแปลกๆนะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่สวยขนาดนั้นและมีความรู้ด้านรถยนต์หรอกนะ ช่างมันเถอะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องทรานส์ฟอร์เมอร์นี่นะฉันรู้แต่มันรู้สึกไม่ค่อยดี เพราะว่ามีแค่ทางเดียวเท่านั้นที่ผู้หญิงจะรู้เรื่องรถมากขนาดนั้นอ่ะ เธออาจจะน่าเกลียดมดลูกไม่ดี หรือว่าเป็นเลสเบี้ยนอ่ะ งั้นนายลองคิดดูนะว่าถ้าหนังโง่ๆทั้งหมดเป็นจริงขึ้นมามันจะเป็นยังไงอ่ะ อ้าวเชี่ยแม่งเสือกคิดจริงอีก มหัศจรรย์ลูกชิ้นตกทะลุมิติ แล้วทำไมคนที่ตกลงมาถึงเป็นสับปะรดวะ ทวายไลท์ ฉันรู้ว่าคุณเป็นใคร ผิวของคุณนั้นขาวเย็นเยือก คุณไม่ชอบแสงแดด พูดออกมาดังๆสิ ว่าผมเป็นตัวอะไร แวมไพร์ ไม่ ผมแค่เล่น World of Warcraft มากเกินไป Forrest Gump อัจฉริยะปัญญานิ่ม เฮ้ยไม่อยากนั่งใกล้ แม่บอกผมเสมอเลย ว่าการดูว่าคนคนนั้นเป็นยังไงสามารถดูได้จากรองเท้าอะว่าเขาไปที่ไหนมา เขาไปซ่อนที่ไหนเอ้ยนั่นมาช็อกโกแลตฉันนะ Hotel for Dogs โรงแรมสี่ขากวนหมาจอมกวน หมาแม่งทุกที่เลย แฮร์รี่พอตเตอร์กับเจ้าชายเลือดผสม
จับข้าให้ได้สิ
กลับมานี่นะวอลเดอมอร์
อ้าวโอ้ยถุงน้ำชาอังกฤษฉัน
Home Alone 2 Lost in New York โดดเดี่ยวผู้น่ารัก ให้ฉันทำข้อตกลงกับนายนะ โยนกล้องของนายลงมา แล้วเราจะไม่ทำร้ายนาย
โอเค นี่เอากล้องไปเต็มๆเลย นี่ไง นี่ไง เอาไปเลย
เฮือสู่สุคติมา G-Force หน่วยจารพันธ์พิทักษ์โลก จานุสุดเจ๋งตอบด้วย จานุสุดเจ๋งได้ยินผมไหมเปลี่ยน
ตอบกูดิไอเวนเลย
Watchman ศึกซูเปอร์ฮีโร่พันมหากาฬ นี่คุณมายืนทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย อ้าวปู่ซาบ้าพลัง เจอกันไอ้หนู
ใช่ ฉันเดาว่าหนังพวกนี้แม่งกาก
บอกแล้ว
ฉันต้องไปทำงานละ
ขายทิชชู่ที่ใช้แล้วของไมเล่ไซรัสใน eBay ไม่ใช่งานนะพวก
มันคืองานว้ยแม่งไงอะไรไม่รู้ แม่งเอ้ยมันเป็นอะไรตอนที่กูกำลังจะไปขายทิชชู่วะ
นี่คุณใช้เครื่องยนต์ CMTJ05 ติดเทอร์โบ TGF นั่นมันน่าประทับใจมากเลยนะ ฉันเห็นสิ่งผิดปกติตรงนี้ ฝาหัวฉีดรถยนต์น่าจะหลวมนะ
โอ้พระเจ้า มันเกิดขึ้นจริงเหรอเนี่ย
เฮ้ย คุณกับผมน่าจะไปเจอ สำหรับใครที่ชอบงานพากย์ครั้งนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูคลิปต้นฉบับของ SMOSH ด้วยนะฮะ
I think you're a vampire.